ไมคนบนโลกใบนี้ไม่มีใครมาสอนเรื่องนี้ตั้งแต่เกิดมาพ่อแม่ไม่เคยสอนครูบาอาจารย์เอาเป็นว่าทุกคนบนโลกใบนี้ไม่มีใครรู้ว่าตัวเองคือจิตคือธาตุชีวิต จนวันที่อาจารย์ได้มาแจ้ง โอ้ยจะสอนมนุษย์ยังไงมันถึงจะเข้าใจมนุษย์มันจะเข้าใจได้ไหมเนี่ยมันจะยอมรับได้ไหมเนี่ยมันไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของของเราสักอย่างเนี่ยมันจะรับได้ไหมมนุษย์ <laughs> อาจารย์จึงต้องประกาศความจริงนี้วิชารู้แจ้งจิตนี้ทำเทปมา400กว่าเทป แล้วทำต่อไปเรื่อยๆปีหนึ่งเนี่ยอาจารย์ทำได้ประมาณ300กว่าเทป ปีหนึ่งเนี่ยอาจารย์ทำได้365เทป2ปีอาจารย์ทำได้700กว่าเทป3ปีอาจารย์ทำได้ 1,000 เทป ตอนนี้อาจารย์ทำได้แล้ว400กว่าเทป ซึ่งแต่ก่อนอาจารย์ อาทิตย์หนึ่งก็ นั่งพูดบันทึกเทปเรื่องวิชารู้แจ้งจิตนี่แหละ อาทิตย์หนึ่งพูดอยู่ครั้งหนึ่ง สมัยใหม่ๆนะ ค่อยๆสอนผู้คนก็สอนทุกวันนั่นแหละแต่ว่าบันทึกเทปน้อยมากแต่ก่อนไม่ค่อยได้บันทึกเพราะบันทึกไม่เป็น มาหัดบันทึกเรื่อยๆเรื่อยๆนานๆบันทึกทีหนึ่ง สั่งสมมาเรื่อย จนตอนเนี้ย บันทึกทุกวันวันหลายรอบด้วย ทุกวันนี้นะ ทำเทปเยอะมากจะว่าไปแล้วน่าอาจารย์ทำเทปมาเนี่ย พูดแล้วก็บันทึกเทปมาเนี่ยน่าจะร่วม800เทปแล้วตอนนี้บอกให้แต่ว่าก็เอาไปเก็บไว้หมดไม่ได้เอามาลง ให้พวกเราฟัง เพราะมันมีแบบละเอียดมากๆที่มนุษย์รับไม่ได้ก็มีหลากหลายแบบมาก ก็เลยเอามาให้พวกเราได้ฟังตอนนี้ในโลกสื่อโซเชียลเนี่ย ใน YouTube Facebook เนี่ยพ้นทุกข์ได้เพราะรู้เนี่ย นะพวกเราเข้ามากดติดตามกดแชร์กดไลค์กด ติดตามกันให้มากๆนะช่วยกันแชร์ความรู้วิชารู้แจ้งจิตนี้ให้คนทุกคนบนโลกใบนี้ได้ฟังใครก็ตามที่ได้ฟังเทปของอาจารย์วิชารู้แจ้งจิตนี้นะ จะพ้นทุกข์ 1,000,000%จะไม่กลับมาเกิดอีกแน่นอน ใช้เวลาไม่เกิน7วัน7เดือนอาจารย์อยากจะบอกว่าไม่เกินเดือนหรอกแต่ถ้าโง่ก็หลายเดือนหลายปีเลยนะ อย่างโง่เด็ดขาดนะมันง่ายๆเพราะมีหลายคนมากฟังเทปอาจารย์แค่วันเดียวเทปเดียวโพล่งเลยระเบิดเลย น้ำตาร่วงร้องไห้อยู่3วันยังไม่หยุดโอ้ยอัศจรรย์มากมีฤทธิ์ด้วยอีกต่างหาก <laughs> บอกให้ เยอะมากเลยใช้เวลาไม่ถึง7วันเนี่ยเยอะมาก แค่ฟังอย่างเดียวนะน้อมตามทิ้งความรู้เก่าๆให้หมดทำตัวเป็นแก้วไม่มีน้ำ เราจะแจ้งต่อธาตุบริสุทธิ์เร็วมากเลย